ว่ากันว่ามีป่าลึกแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่ใช่เพราะสัตว์ป่าหรือภูมิประเทศที่โหดร้าย แต่เพราะเสียงกระซิบจากคนที่หายสาบสูญไปหลายสิบปี เมื่อคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่า ได้ยินเสียงเรียกจากป่า แต่ก็ไม่มีใครกลับมาอีกเลย มีเพียงคำเตือนจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านว่า อย่าได้ก้าวเข้าไปในป่าต้องห้าม หากว่ายังรักชีวิตของตัวเองอยู่ กลุ่มเพื่อนสี่คนเดินทางไปตั้งแคมป์ในป่าลึกแห่งนั้น ซึ่งว่า